งานไม่ใหญ่แน่นะวิ 33 ฝ่าย นับพันชีวิต ช่วยโตโน่ คนเดียวจริงดิ เปิดเอกสารหน่วยงานต่างๆ เตรียมซัพพอร์ตโตโน่ว่ายข้ามโขง โตโน่ภาคินฝึกซ้อมอย่างหนัก เตรียมทำภารกิจหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ พร้อมเปิดรายชื่อเอกสารหน่วยงานต่างๆ เตรียมร่วมมือกับโตโน่ 4 หน้ากระดาษ เหลือแค่อีก 5 วันเท่านั้นสำหรับภารกิจการช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งโขง ของโตโน่ภาคิน นักร้องและนักแสดงชายชื่อดัง ที่ตอนนี้กำลังฟิตซ้อมร่างกายอย่างหนัก ให้พร้อมกับการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง กับการรับบริจาคเงิน เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน ทั้งฝั่งไทยและลาว โดยที่ในชื่อของโครงการนี้ใช้ชื่อว่า หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ซึ่งเป็นการบอกถึงตัวเองอย่างโตโน่ที่สละแรงและความสามารถในการว่ายข้ามแม่น้ำโขงคนเดียว แต่ล่าสุดก็มีทางด้านของเจ้าตัว Facebook อย่างภูริพัฒารา ได้ออกมาเปิดเอกสารรายชื่อของหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาช่วยและมีส่วนเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้ ซึ่งมีความยาวทั้งหมด 4 หน้ากระดาษ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ถูกเกณฑ์ไปให้ช่วยงานว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง ทั้งการดูแลความปลอดภัย การอำนวยความสะดวก การดูแลที่พัก การดูแลอาหาร การรักษาพยาบาล และการรำถวายต้อนรับ ช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 ตุลาคม นับพันชีวิต